ชาวราศีพิจิกครับกับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะคือดวงชะตาตั้งแต่วันที่3ถึง9นะครับพฤศจิกาครับสำคัญนะฮะในช่วงนี้ ข้อแรกครับคือดาวเด่นเรื่องของ การเงินนะครับ มันพอจะมีความหวังเรื่องเงินหรือบางทีได้ซื้อของถูกใจ ของมีค่าของมีราคาของที่เราซื้อมาแล้วก็ ได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวการเงินเด่นนะครับ การเดินทางเด่นโอเคครับช่วงนี้เพื่อนต้องมีการเดินทางนะครับไปไหนมาไหนทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ถือว่าประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะครับดาวไม่เสียเพียงแต่ว่าระยะเนี้ยให้เตือนนิดนึงครับ บางทีมันมีเหตุให้แบบ ถูกเลื่อนนัดบ้าง หรือมีการเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานบ้าง หรือบางทีงานประจำที่เราทำอยู่นะฮะมีงานแทรกงานด่วนงานพิเศษบ้างคือมันมีเซอร์ไพรส์ คำว่าแทรกเข้ามานะครับมีอะไรที่มันแทรกเข้ามา งานทำอยู่อยู่ก็ต้องรีบเคลียร์ ปัญหาบางอย่างที่โดนโยนมาให้อะไรเงี้ยคือบางทีเราก็จะวางแผน เส้นเวลาลำบากหน่อยเพราะว่า มุมดาวมันมีอุปสรรคระหว่างวันเข้ามาแต่ข้อดีคือ เราสามารถรับมือได้ทุกมิติหรือได้ทุกสถานการณ์นะฮะ ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่นิ่งนะ มีความนิ่ง ในการ ทำงานในการแก้ปัญหานะครับไม่ค่อยกระตกกระตากนะฮะถึงมีเรื่องอะไรแบบเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรที่แบบ ไม่ค่อยชอบมาพากลนะครับจะใช้ความ นิ่งก่อนที่จะโวยวายนะฮะ บางราศีต้องแบบโวยวายหน่อย จะได้แบบเตือนใจอีกฝั่งหนึ่งอย่ามาทำอะไรแบบนี้เยอะ แต่ชาวราศีพิจิกนะฮะจะนิ่งนะฮะแต่นิ่งแบบเชื่อเงียบๆนะเชื่อนิ่มๆนะครับ ถ้ามีอะไรจะเรียกว่าคำพูดค่อนข้างจะ แรงนะฮะฉะนั้นระยะนี้ครับให้รู้ก่อนว่า ภารกิจแทรกด่วนมานะครับแล้วคำพูดเราจะแรงด้วยนะฉะนั้นช่วงนี้เวลาพูดคุยกับใคร มันก็ยังพอมีคนเกรงใจนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเบาๆ หรือ safe เรื่องคำพูดนะฮะ บางเรื่องบางประโยค เลี่ยงการทะเลาะ นะครับเลี่ยงการมีปัญหา แล้วก็พยายามอารมณ์อร่วยนะ จะ ทำอะไรก็ตามช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ จะหาวิธีกุศโลบายยังไงได้ให้ใจเย็นๆนะฮะเพราะว่าถ้าแบบระเบิดหรือคำพูดแรงนี่มันจะแรงไปใหญ่เลยเพราะว่าดาวอังคาร คือดาวประจำตัวช่วงนี้โคจรทับนะครับ ดาวอังคารมีอีกนัยยะหนึ่งเขาชื่อเทพแห่งสงครามนะครับ สามารถ ก่อเกิดสงครามได้ทุกเมื่อนะฮะฉะนั้นใครที่อยู่ในราศีพิจิกครับ ช่วงนี้ใจเย็นๆนะฮะแล้วก็พยายามใช้ดาวอังคารคือไฟนะครับ พยายาม เขาเรียกว่าดาวแห่ง พลังงานผมเรียกว่าดาวแห่งพลังงานดีกว่าครับ ช่วงนี้นะครับดาวแห่งพลังงานเด่นนะฮะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน งานนอกงานในงานพิเศษงานปุบปับฉับพลัน งานที่คาดไม่ถึงงานที่อยู่ก็โผล่เข้ามาก็มีฉะนั้นที่นี้เพื่อนๆจะเจอ เรื่องของพลังงานนะครับที่แรงเราสามารถจะ ทำอะไรทั้งงานทั้งเงินเรื่องความรักอะไรฮะหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันแล้วก็ดูอะไรที่มันทำได้ก่อนก็ทำไปก่อนนะครับ อะไรที่ยังไม่ต้องรีบร้อนเอาไว้ก่อนเลยนะฮะอย่าเพิ่งรีบเอามายุ่งนะฮะ เพราะสัปดาห์นี้เราจะใช้เวลาให้คุ้มค่าให้ได้ เพราะว่า อย่างที่บอกเดี๋ยวมีงานแทรกงานด่วนเดี๋ยวมันจะทำงานหลักได้ช้าหรือไม่ทันนะครับแต่อย่างที่บอกครับข้อดีคือ เรารู้ผลลัพธ์นะครับว่าโอเคสุดท้ายสำเร็จทุกเรื่องเพียงแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงฮะ อะไรที่มันแทรกด่วนเข้ามาเนี่ยมันทำให้เหนื่อยนะครับ แต่ข้อดีถ้าใจเย็นๆค่อยๆแก้ไปทีเรื่องเนี่ยโอเคโอกาสสำเร็จโดยที่ไม่ต้องเครียดมากก็มีนะฮะ ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือพอได้อยู่ ช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรตำแหน่งสุภะ ดาวพฤหัสเป็นดาวเรื่องเงินทองเนี่ยนะ เป็นดาวเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยนะ และแถมกลายเป็นเงินทองและโปรเจกต์ใหม่ๆดาวมันโดดเด่น มันก็มีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์เขาว่าโปรเจกต์ใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าต้องแบบใหม่สุดแบบล่าสุดเลยก็มีนะบางทีมันเป็น งานเก่าหรือปัญหาเดิมที่ค้างคานะฮะ <coughs> แต่โดนนะครับ เอากลับมาทำนะครับในช่วงนี้นะมันกลายเป็นว่าช่วงนี้เราต้องทำงานหลักข้างหน้าต้องด้วยทำด้วยนะครับแล้วก็งานพิเศษนะครับงาน เก่าๆค้างคาเอามาทำด้วยแต่ผมดูผลลัพธ์อะนะว่ามันทำได้ดีทำได้สำเร็จก็โอเคนะครับฉะนั้นอะไรเข้ามารับมือได้หมดนะฮะ มันก็ปวดหัวยุ่งยากวุ่นวาย และส่วนใหญ่ปัญหาก็เป็นปัญหาเดิมๆที่ต้องแก้อะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องปกตินะครับข้อต่อมาครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาเด่น เผื่อเพื่อนๆมีเรื่องต้อง เจรจาติดต่อต่อรองหรือต้องพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามนะฮะ สามารถพูดคุยในช่วงนี้ได้นะครับเตรียมความพร้อมต่างๆแล้วก็คุยแล้วก็ จะยื่นเอกสารสำคัญอะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าระยะเนี้ยให้รู้ก่อนว่า มันมักจะมี ปัญหาด่วนฉับพลันเข้ามามันมักจะต้องมีเรื่องให้ต้องแก้ไขหรือเรื่องที่ต้องจัดการนะฮะเข้ามาในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจเราก็ได้ไม่ต้องเครียดเกินนะครับ เรื่องของความรักนะครับดวงแฟนก็เสริมดวงเรานะช่วงนี้มีอะไรใกล้ชิดพึ่งพาอาศัยไว้วานให้ช่วยแต่เขาอาจจะไม่ได้ช่วยแบบ ทางตรง หรือช่วยเต็มที่นะฮะ แต่ข้อดีคือสามารถช่วยเป็นเรี่ยวแรงเป็นกำลังใจเพราะบางเรื่องเขาไม่ถนัดให้เราไปช่วยบางทีให้เขามาช่วยบางทีเขาก็ยาก แต่ถ้าเราให้เห็นว่าเขาถนัดเรื่องอะไรให้เขาช่วยเรื่องนั้นโอเคอันนี้สำเร็จนะครับ มันดีกว่าไม่ช่วยเลยนะฮะแต่อย่างน้อยมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจนะครับเป็นเรี่ยวแรงเป็นกำลังใจได้ทีนี้ครับเพื่อนๆครับมันมี ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่เมตตานะเผื่อเพื่อนๆต้อง วานให้ผู้ใหญ่นะครับช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเมตตาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามจะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะฮะดาวผู้ใหญ่เมตตาฉะนั้น ช่วงนี้มีอะไรก็อย่าลืมปรึกษาเลยคนที่เรา ไว้ใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เงินฟลุกๆนะฮะหรือรายรับพิเศษนะครับ หรือถ้าเรามีเงินแล้วเราได้ซื้อของถูกใจของมีค่าของมีราคาที่มันมีประโยชน์นะครับนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นฮะคือคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ต้องใช้แน่นอนนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะ ฉะนั้นโดยรวมนะครับก็โอเคมีเรื่องดีๆ มากกว่าเรื่องไม่ดีนะฮะแต่สุขภาพร่างกายต้องระวังโรคประจำตัวนะครับมันปะทุมาได้นะฮะเลขมงคลครับมีตรงนี้0245เลขที่เป็นตัวโชว์คือเลข8ครับสีฮะมีสีเขียวขาวเหลืองแล้วก็ดำสีที่เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยใช้คือสีม่วงวันที่ดีครับมีวัน พุธนะครับวันศุกร์นะฮะแล้วก็วันเสาร์ครับที่ติดขัดหรือว่ามักไม่ค่อยใช้ครับคือวันจันทร์นะฮะ ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์และทำความสะอาดห้องนอนนะครับ ให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาครับโชคดีครับเป็นกำลังใจให้ครับไปครับสวัสดีครับ